อยากกินกาแฟดีๆ แต่ก็ไม่มีเวลา Drip Bag ก็ไม่มั่นใจว่าจะชอบรสชาติหรือเปล่า Good Pear Day EP นี้จะมาช่วยหาคำตอบ และสร้างทางเลือกในการทำ Drip กาแฟมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day กับ Coffee Brewing at Home อีกครั้งค่ะ โอ้โห การเดินทางของ Coffee Brewing at Home มาถึง EP นี้นี่มันเกินความคาดหมายของแพรมากๆแล้วจริงๆค่ะ แต่ถึงมันจะเกินความคาดหมายเราก็ยังตั้งใจที่จะทำมันต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงนะคะก็ใครที่ดูอยู่แพรก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคอนเทนต์กาแฟของ Good Pear Day ต่อไปด้วยนะคะ จากชื่อคลิปนะคะก็คงเห็นแล้วว่ามันจะเป็นการเปรียบเทียบแล้วก็หาความแตกต่างของรสชาติกาแฟอีกแล้ว ชาวดริปกาแฟเนี่ยทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยนานๆเข้าอ่ะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อหรือเกิดความขี้เกียจขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ล่ะค่ะ EP นี้มันก็เลยเป็นทางเลือกในการทำดริปกาแฟอีกทางหนึ่งก็คือการใช้ Drip Bag นั่นเองค่ะ Drip Bag คืออะไรใช่ไหมคะ Drip Bag อะจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็น Coffee Product ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมแล้วก็หาง่ายมากนะคะในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เป็น Specialty Coffee เอง หรือว่าเหล่าบรรดา Chain Coffee ต่างๆนะคะ ก็มีการทำ Product นี้ออกมาจำหน่ายทำให้เกิดทางเลือกมากขึ้นในการดื่มกาแฟ และนี่ก็คือที่มาของ EP นี้ค่ะ คือแพรนะคะจะมาเปรียบเทียบการทำกาแฟโดยการใช้ Drip Bag แล้วก็ Dripper เพื่อเปรียบเทียบรสชาติว่ารสชาติกาแฟยังดีเหมือนเดิม คุณภาพของกาแฟยังใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าค่ะ ยังไงเราไปดูกันใน EP นี้เลย และสำหรับอุปกรณ์ในการทำดริปกาแฟของเราในวันนี้นะคะ ก็คือแพรจะมี Drip Bag หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถหาซื้อได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ และแพรก็เลือก Dripper นะคะ แพรเลือกเป็น V60 ค่ะ ไซส์ 01 นะคะ เหตุผลที่เลือก V60 อ่ะ เพราะว่ามันเป็นที่นิยมแล้วก็หาง่าย แพรเชื่อว่าในหลายๆบ้านหลายๆคนน่าจะใช้ตัวนี้กันอยู่แล้วค่ะ และวิธีทำในวันนี้นะคะ ก็คือแพรจะแบ่งออกเป็น 2 แบบ ก็คือแพรมีกาแฟที่เป็นของแพรเองนะคะ โดยที่เราจะใช้กาแฟของเราแยกดริปใน drip bag แล้วก็ใน dripper เพื่อดูว่ารสชาติกาแฟต่างกันไหม และในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราได้ไปหาซื้อนะคะ drip bag จากร้าน chain coffee ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ มาลองดูว่าถ้าแพรดริปผ่าน drip bag สำเร็จรูปของเขาเลยอะรสชาติจะเป็นยังไง แล้วถ้าแพรใส่ dripper แล้วก็ดริปด้วยวิธีเทคนิคของเราเองอะรสชาติจะเป็นยังไง สุดท้ายจะมาเปรียบเทียบกันและเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการเปิดใจไปสู่ drip bag หรือหาทางเลือกให้กับตัวเองอะมันเหมาะไหมคะ Recipe ในการทำกาแฟของแพรในวันนี้นะคะ ก็คือเหมือนเดิมจะใช้ ratio สุดฮิตนะคะ1ต่อ15 โดยที่จริงๆปกติอะถ้าเกิดเป็น drip bag อะแพรจะใส่อยู่ที่ 12 กรัมนะคะ ก็จะเป็นใส่กาแฟ 12 กรัม แล้วก็น้ำ 180 กรัม จบ drip ที่เวลา 2 นาทีนะคะ อุณหภูมิน้ำ 94 องศาค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ วิธีแรกเนี่ยแพรจะเลือกเป็นกาแฟของแพรเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเอธิโอเปียค่ะ โดยที่แพรจะชั่งกาแฟที่ 12 กรัมนะคะ แล้วก็ grind size ด้วย Comandante แพรจะขอ grind size ในไซส์ปกติที่เราทำ V60 นะคะ ก็อยู่ในช่วง 22 คลิกค่ะ โดยที่เสิร์ฟแรกก็จะทำใส่กับ Drip Bag และเสิร์ฟที่ 2 ก็จะทำใส่ V60 นะคะสำหรับ Drip Bag เนี่ยก็เราจะทำหน้าตาแบบนี้ทุกคนทำใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเทน้ำลงไปเลย โดยที่จริงๆอ่ะมันก็จะไม่ได้มีเทคนิคในการเทว่าจะต้องเท pour แรกที่เท่าไหร่ pour ที่ 2 ที่เท่าไหร่วิที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนของ V60 เนี่ยแพรจะเททั้งหมด 3 ครั้ง คือครั้งแรกอ่ะ 30 กรัม เทห่างกันทุกๆ 30 วินะคะ ครั้งที่ 2 เทเพิ่มอีก 75 และครั้งที่ 3 ก็เทเพิ่มอีก 75 ก็จะรวมกันเป็น 180 พอดีค่ะ brew time ก็ 2 นาทีเช่นกัน แล้วเราก็จะมาชิมตอนท้ายว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้สำหรับวิธีแรกก็คือเป็นการใช้เมล็ดของตัวเองนะคะ ร้อน และสำหรับวิธีทำที่ 2 นะคะ คือแพรจะ drip จากตัว drip bag ที่เป็นสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้แพรซื้อมาน้ำหนักของเขาอ่ะเขาบรรจุมาเพียงแค่ 9 กรัมนะคะ มันก็ใช้สูตรน้ำที่เราคำนวณไว้ในรอบแรกไม่ได้ แต่เราสามารถคำนวณใหม่ได้ โดยที่เรายึด ratio เดิมก็คือ 1 ต่อ 15 นะคะ แพรจะเท ที่ 25 55 55 แล้วก็จะเทห่างกันทุกๆ 30 วิค่ะ ก็จะจบที่ 2 นาทีเหมือนเดิม ส่วนการที่จะเทด้วยสำเร็จรูปของตัวนี้นะคะ ก็คือเทลงไปให้น้ำได้ถึง 135 ตามที่เราคำนวณไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็หลังจากที่เราทำกาแฟทุกอย่างครบทุกขั้นตอนที่เราอยากทดลองไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่จะมาสรุปว่าเราได้ผลการทดลองนี้ออกมายังไง ตอนที่แพรชิมกาแฟที่เป็น drip bag อะ ถามว่ากินได้ไหมก็บอกว่ากินได้นะทุกคน รสชาติมันไม่ใช่แย่ขนาดที่ว่าเหมือนแยกได้ว่าแบบไม่อร่อยขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่มันจะมีความแตกต่างกันในแง่ของมิติความ complex ในการกินเปรียบเทียบกับตัว dripper มากกว่า คือ dripper เรารู้อยู่แล้วแหละ V60 เวลาเราเทมันมีการเทน้ำหลายครั้ง มีการช่วยเร่งสกัดรสชาติออกมาได้เข้มข้นขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าในแง่ของวิธีการแพรก็ยังรู้สึกว่า dripper เป็นทางเลือกของการกินกาแฟที่อร่อยมากกว่าค่ะ แต่ ถ้ามาถามว่าเปรียบเทียบว่าตอนที่เราเอา drip bag อะมาลองทำดูอะก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่คือมันอาจจะไม่ถูกวิธีมากกว่า เพราะว่าเขาตั้งใจ grind size มาให้เป็น drip bag อยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเราเทลงไปอะจังหวะในการเทหรือน้ำอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ดังใจตามที่เราอยากทำตอนที่เรา grind size ของตัวเองเอง แต่ว่ารสชาติออกมาก็คือเป็นไปตามเอกลักษณ์ของเมล็ดกาแฟนั้นๆที่เราเลือกมานะคะ และถ้าให้แพรแนะนำว่าการทำ drip bag เนี่ยเหมาะกับใครนะคะ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าตัวแพรก็มีการเหมือนแบบ grind size กาแฟตัวเองอ่ะไปกินที่ออฟฟิศในวันที่เร่งรีบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็มองว่าเหมาะสำหรับคนที่เร่งรีบอยากได้ความสะดวกไม่มีเวลานะคะ แต่ถามว่าไม่เหมาะกับใคร ไม่มี <laughs> ทุกคนกินได้ค่ะ ทุกคนกินได้ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของ EP นี้ค่ะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนุกกัน ถ้าใครได้ลองทำแล้วหรือว่ามี drip bag ตัวไหนแนะนำสามารถพูดคุยกันได้นะคะสำหรับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตาม Good Pear Day ใน EP ต่อไป EP นี้ไปแล้วค่ะ บาย